เรียนท่านคณะกรรมการผู้ประเมินรางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC Awards ทุกท่านครับ กระผมนายพิเชษฐ์ใจปวน ผู้เข้าประกวดครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย กิจกรรมนักเรียน ด้านวิชาการ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปัจจุบันผมได้ย้ายกลับภูมิลำเนา เมื่อวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้ สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม โรงเรียนเวียงเจดีย์วิทยา อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา ลำปาง ลำพูน ซึ่งตลอดปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ก่อนที่ผมจะย้ายมาดำรงตำแหน่งใหม่ ณ โรงเรียนเวียงเจดีย์วิทยาแห่งนี้ กระผมได้ทำหน้าที่เป็นครูที่ปรึกษาสภานักเรียน โรงเรียนวชิระป่าซาง จังหวัดลำพูน ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กระผมมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะพัฒนาผู้เรียนผ่านกิจกรรมสภานักเรียน ซึ่งพบเจอสภาพปัญหาการทำงานเชิงโครงสร้าง และการทำงานที่ไม่เป็นระบบของสภานักเรียน นำกระบวนการเหล่านี้เข้าสู่กระบวนการวิจัย ปริญญานิพนธ์ พัฒนาเชิงกลยุทธ์ นำผลที่ได้มาพัฒนาและปฏิบัติจริงในโรงเรียน จนเกิดเป็นผลงานเชิงประจักษ์ ได้รับการประเมินเป็นโรงเรียนต้นแบบสภานักเรียนระดับประเทศ และผ่านการประเมินโครงสภาพ โรงเรียนต้นแบบสภานักเรียนระดับประเทศมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งจะมีเทคนิคและวิธีการอย่างไรบ้างนั้น ขอเชิญติดตามรับชมได้ณบัดนี้ครับ กิจกรรมสภานักเรียนเป็นกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่เน้นการปลูกฝังให้นักเรียนเป็นผู้นำฝึกการทำงานเชิงโครงสร้างที่เป็นระบบตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข โดยครูได้ออกแบบรูปแบบพัฒนาการเรียนรู้กิจกรรมสภานักเรียนที่เน้นผลลัพธ์เป็นฐาน Outcome Based Learning Student Council Model โดยเริ่มต้นจากการวิเคราะห์สภาพปัญหา วางแผน ออกแบบ รูปแบบการดำเนินงาน ผ่านกิจกรรมชุมนุมสภานักเรียน มุ่งเน้นผลลัพธ์ของผู้เรียนให้เกิดความรู้ knowledge ทักษะ skill และเจตคติ attitude มุ่งสู่เป้าหมายหลักสูตรฐานสมรรถนะ การเป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง พัฒนาปรับปรุงต่อยอด โดยวางแผนครอบคลุมด้วยวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ทุกขั้นตอน ครูได้ออกแบบหลักสูตร จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ผ่านกระบวนการทำงานของสภานักเรียนเชิงระบบ ตั้งแต่การปฏิบัติหน้าที่ในโรงเรียน การประชุมสภานักเรียน และกิจกรรมภายนอกโรงเรียน ร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่าย ทุกภาคส่วน ดำเนินกิจกรรมตามวิถีประชาธิปไตย ทั้งด้านคารวธรรม สามัคคีธรรม และปัญญาธรรม สอดแทรกการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ค่านิยมหลัก สิบสอง ประการ หลักสิทธิเด็ก และหลักธรรมาภิบาลเป็นต้น จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในกิจกรรมชุมนุมสภานักเรียน ซึ่งเป็นผลที่เกิดจากผลลัพธ์ ด้านวิชาการเมื่อเปรียบเทียบ สอง ปีย้อนหลังดังนี้ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีนักเรียนที่มีผลการประเมินกิจกรรมชุมนุมสภานักเรียน คิดเป็นร้อยละร้อย สภานักเรียนส่วนใหญ่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนอยู่ในระดับดีและเพิ่มสูงขึ้น เป็นแบบอย่างและต้นแบบให้นักเรียนคนอื่นๆในโรงเรียน นอกจากที่กระผมจะได้พัฒนาสภานักเรียนในโรงเรียนของตัวเองแล้วนั้น ยังได้เผยแพร่เทคนิคกลยุทธ์วิธีการในการพัฒนากิจกรรมสภานักเรียน โดยได้รับเชิญให้เป็นวิทยากรในการอบรมพัฒนาศักยภาพสภานักเรียนให้กับโรงเรียนอื่นๆในภาคเหนือ และยังได้รับโอกาสให้เป็นคณะทำงาน เป็นวิทยากร อบรมสภานักเรียนระดับประเทศ ของสำนักงานพัฒนากิจกรรมนักเรียนสพฐ.ในทุกๆปี จากอุดมการณ์ของครูที่มุ่งมั่นตั้งใจพัฒนาอย่างจริงจังต่อเนื่อง ได้พัฒนากิจกรรมสภานักเรียน สู่เวทีระดับประเทศ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครูที่ปรึกษาสภานักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง OBEC Awards ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ด้านการบริหารจัดการกิจกรรมนักเรียน และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สภานักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ พร้อมทุนการศึกษา สามหมื่น บาท กิจกรรมประชาธิปไตยในโรงเรียนของวุฒิสภาระดับประเทศ และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้ผ่านการประเมินโครงสภาพ เป็นโรงเรียนต้นแบบสภานักเรียนระดับประเทศ และได้รับรางวัลชนะเลิศ พร้อมทุนการศึกษา สามหมื่น บาท กิจกรรมประชาธิปไตยในโรงเรียนวุฒิสภาระดับประเทศถึง สอง ปีซ้อน และทั้งหมดนี้คือผลลัพธ์ที่เกิดจากรูปแบบการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมสภานักเรียน ทำให้นักเรียนรู้สึกภาคภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จของโรงเรียน และทำให้นักเรียนได้ก้าวสู่รั้วมหาวิทยาลัยในรอบที่หนึ่ง แฟ้มสะสมผลงานโดยที่ไม่ต้องสอบแข่งขัน วันนี้ผมได้กลับมาณสถาบันแห่งนี้ ซึ่งเป็นสถาบันอันเป็นที่รัก เป็นสถาบันที่สร้างผมมาตั้งแต่ในระดับชั้นมัธยมศึกษา ผ่านกิจกรรมสภานักเรียน และในวันนี้ผมกลับมาในฐานะของครูที่ปรึกษาสภานักเรียน โรงเรียนเวียงเจดีย์วิทยา ผมพร้อมที่จะพัฒนาต่อยอดกิจกรรมสภานักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อให้โรงเรียนแห่งนี้ก้าวสู่การเป็นโรงเรียนต้นแบบสภานักเรียนระดับประเทศ ด้วยอุดมการณ์ที่ตั้งมั่น ดังบทเพลงมาร์ชของโรงเรียนท่อนหนึ่งที่ว่า ลูกดำเหลืองเราหยิ่งในศักดิ์ศรี เราน้องพี่สามัคคีร่วมแรงใจ เพื่อเชิดชูสถาบันและชาติไทย ให้ดำรงคงคู่ไว้ชั่วฟ้าและดิน ขอบคุณครับ
คงคู่ไว้ชั่วฟ้าและดิน